กูว่าแล้วจักหน่อยมึงต้องถึกปะ
สามารถบอกลักษณะเฉพาะได้นะครับ
โอ้ย <coughs>
เช่นเศษเสื้อผ้าที่ผู้ตายใส่ล่าสุด ลักษณะฟัน รอยแผลเป็น
เซาเขินได้ไหมเซาเขินอิหยัง
หรือว่ารอยช้ำใดๆเพื่อยืนยันศพ
บ่ได้เขินอิหยังจักหน่อย อ้ายมีแต่เม้น TikTok ไลฟ์สดบ่ค่อยได้มาเบิ่ง ก็มาเบิ่งดู๋ดู๋ค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ บอด อิหยังวะ คืออิหยังวะพี่ปนัด เสียงดีค่ะ พี่ฮันนี่ขอบคุณค่ะ เป็นภูมิแพ้บ่ บ่รู้คือกัน เป็นคนบ้าบ้าคนหนึ่งล่ะ ทุกมื้อนี้ยอมรับได้ว่าเจ้าของเป็นบ้า คันผู้ใดถามว่าเป็นหยังก็เป็นบ้า ก็ตอบเลยว่าเป็นบ้า ก็เป็นบ้าอีหลีพร้อม เป็นบ้าจริงนะ ยามใดคิดแบบว่า อยากอารมณ์ดีก็แบบว่าอารมณ์ดีเป็นบ้าไปเลยอะ แต่ที่จริงมันก็บ่แม่นอันนี้หรอก แต่ที่จริงก็รู้อยู่ว่าที่เฮ็ดนี่คือกลบเกลื่อนเจ้าของอยู่
ใส่กำไลนี้ตลอด
บ่เข้าใจคือกัน
เป็นหินอะไรเหรอคะ นี่เป็นหิน
ทำเป็นอารมณ์ดี
หยก
นู่นนี่
ทิเบตเลยนะ
ที่จริงก็บ่
สวยดีนะคะ
พี่โสครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันเป็นหินหรือว่าเป็นเรซินนะครับ
ยังบ่มีไผว่าก็ว่าเจ้าของ อ้อย ก็จริง
ที่มันจะ
ก็เป็นบ้า
แล้วก็คุณสมบัติพิเศษก็คือ
เสียงเหมือนเป็นหวัดเลย หายากินเด้อค่ะ ติดอิหยังวะ ติดมาจากน้องต่ายแท้ๆบ่ หรือเปล่า ติดอิหยัง <laughs> แม่นๆขนาดเขินยังกลบเกลื่อน
เนี่ย ฉันหลับไปนานมากเลยใช่ไหมค่ะอิวไม่กล้าปลุก
มัน บางครั้งสิ่งที่เราแสดงออกมันไม่ใช่ความรู้สึกที่แท้จริง
แล้วพี่โสอ่ะ อิวโทรไปหลายสาย
หนูก็เลยว่าหนูเป็นบ้านี่ล่ะ มัน หนูเป็นหลายแนวอยู่
ฉันจะรอ
จักเป็นอิหยัง บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน <laughs> เริ่มมาแล้ว อิหยัง โอ๊ย เสยไปจั่งใดมันก็มาทรงเก่า
ทำไมมันหลายสาย
ผมมันมื่น
เชิญ
หนูเป็นอะไรในตาอกหัก นั่นแหละค่ะ กินข้าวแล้วไปเนาะค่ะ กินแล้วค่ะ รักนะ รักแท้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมทำอะไรแปลกๆแบบเนี้ย
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
คุณจะคงทรงเยี่ยม
แต่ค่อยเล่านะแต่ฉันต้องรีบไปหาพ่อกับแม่ก่อน แล้วก็ต้องไปตามพี่กิจมาแทนเราด้วย ขอบคุณนะที่คุณยังอยู่
ฮันนี่บ่ได้เป็นบ้าเดะ ฮันนี่เป็นคนตาฮัก
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าตัว
อาจจะเป็นบ้านำก็ได้
นั่งก่อน
พี่น่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้ายเน็กไปไส หนูก็บ่รู้คือกันค่ะว่าเพิ่นไปไส
ทำไมถึงโง่ขนาดนี้ฮะ
ยอดไม่ได้ตั้งใจฆ่ามัน
กินข้าวกับอะไรคืองามแท้ว่าซั้น กินข้าวกับต้มมาม่าค่ะเมื่อกี้นี้
ตั้งใจพ่อไม่ว่าแต่ทำไมต้องลงมือด้วยตัวเองด้วย
ไปก่อนเด้อเด็กน้อย โอเคค่ะ
อีกกี่ตัวตั้งแต่ที่ห้างจนถึงที่เกิดเหตุที่พ่อจะต้อง
เพลงใหม่ลงเดือนไหนอีกครับ น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะ สิมีเพลงใหม่มาอีก
รู้ไหมว่าตอนนี้มีแต่คน
มีเพลงใหม่ อยู่สองเพลง ตอนนี้มีเพลงใหม่อยู่สองเพลง ชื่อเพลงว่าบักปอบ กับเพลง อิหยังวะ เพลง
มันอาจจะไม่ใช่อะไรที่คุณลุงคิดก็ได้
สิอัดมื้ออื่นนี่ล่ะ อัดมื้ออื่นยามมื้อแลง
รีบออกไป ผมลองเรียบๆเคียงๆถามเจ้าหน้าที่
แต่ว่าเพลงบักปอบนี่
ต้องไปตาม
กำลัง เตรียมถ่าย MV ค่ะ เออ
จะอยู่ดูให้แน่
เออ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 เป็นหยังวะ
เรื่องไงผมจะรีบโทรหา
อุ๊ย เจ็บจี๊ดๆอยู่แขนหมายความว่าไงวะ เออน่ะ
คุณท่านผู้การมากเลยนะครับ
มันเจ็บจี๊ดๆอยู่ตรงแขนนี่ตอนเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไร
และทางหน่วยงาน
บ่แม่นแขนข้างถือโทรศัพท์เดะแขนข้างขวานี่
ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษอยู่แล้วล่ะครับ ผมมั่นใจนะครับ ว่าหลักฐานที่ผมทยอย
หลงรัก
ปีในฐานะที่ผมเป็นลูกเขยเขาเนี่ย มันมากพอ และก็หนาแน่นพอที่จะปิดคดีนี้ได้อย่างสวยงาม คุณเข้าใจใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณทำเนี่ย มัน
ต่อไปนี้สิเป็นการจมให้คนหลายใจจำอาย สันดานขี้ร้ายคนอย่างนายก็แค่ผู้ชายกะโปก
ผมชิงนัด
นิสัยบ่ดีจั่งซี้อยู่ไปก็มีแต่หกโลก อยากสิแซ่งให้ตา ย
อยู่ห่างๆเพื่อความปลอดภัยของผมจนกว่าจะออกหมายจับนะ ลูกความของผมจะอยู่ในที่แจ้ง
เหงาเหมือนกันไหม
ใช้กระแสโซเชียล
พี่แจงบ่นี่
ในการป้องกันตัวเอง
แม่นบ่ ไม่แจงเด้นี่
อาจจะขอรบกวนหน่วยงานของท่านบ้างครับ
ขอเคี่ยวหน่อย บ่ได้เสียใจที่มื้อนี้นั้นน้องเสียตัว ก็แค่หลงสนฮักคนซั่วๆคราวเดียวบ่เสียดาย บ่ฮู้สิสรรหาคำหยังมาว่าให้คนจั่งอาย เพราะน้องด่าไผบ่เป็น บักปอบ
จะไปส่งชุด
นี่
ฉันค่ะ
ด่าไผบ่เป็นไง
พอดีว่าของทั้งหมดอยู่บนรถ
เพราะน้องด่าไผบ่เป็น บักปอบ
เป็นเพราะแกเลย แกมันตัวซวย อยู่ที่ไหนก็วิบัติชิบหายหมดอะ
จะไปแล้วนะทุกคน สักหน่อย
ไม่มีใครอยาก
ไปแล้ว
ขึ้นหรอกนะครับแต่ก็เป็นเพราะมันไง ฉันต้องไปตายแทนมันไง ตั้งสติหน่อยพันกิจเรามีเรื่องต้องทำอีกเยอะนะ เราต้องมีการสืบสวนหรือเปล่าครับคุณตำรวจ
พระเจ้าตากแล้วใครเก็บหนูนี่แหละเก็บ
เป็นการตายไม่ปกติ ต้องมีการสืบสวนอยู่แล้วครับ
มีแต่คนอยากให้แม่นี่ตายทั้งนั้นแหละครับคุณตำรวจ
โบกมือ บ๊ายบาย จะไปแล้วนะ จุ๊บจุ๊บ
แสดงว่ายังไม่ได้สรุปสำนวนว่าเป็นอุบัติเหตุอาจมีการจงใจฆ่าก็ได้ใช่ไหมครับ
เป็นไปได้ครับ
ยิ่งเหงาเหงาบ้าๆอยู่แค่นี้แหละทุกคน
รวมหลักฐาน พยานระหว่างการทั้งหมดก่อนครับ
บ๊ายบาย
มีข้อมูลอะไรพิเศษมาให้การเพิ่มได้นะครับ